เนื้อปลาที่เราผัดเอาไว้ก็ราดใส่เลยนะทุกคน ปลาหางเหลืองผัดพริกไทยดำนะ ทำง่ายอร่อยด้วยลองเอาไปทำดูนะครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับทุกๆคนเลยนะครับโหวันนี้จะทำเมนู ปลาหางเหลือง ปลาหางเหลืองผัดพริกไทยดำเมนูวันนี้นะครับเนี่ยปลาหางเหลืองตัวสวยนะทุกคนตัวไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไปนะ เราจะเล่เอาแต่เนื้อแล้วก็เราไปทอดก่อนนะครับทุกคนเนี่ยตัวกำลังดีเลยสวย เนี่ยเนื้อเยอะเนื้อแน่นปลาเนี่ยเนื้อแข็งนะอร่อย ปลาหางเหลืองเพราะว่าเป็นปลาทะเลนะทุกคน จะทำเมนูผัดพริกไทยดำนะครับวันนี้นะทุกคน ผัดพริกไทยดำเนี่ยวัตถุดิบก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะแต่อร่อยมากๆเลยนะทุกคน มาดูกันวัตถุดิบมีอะไรบ้าง แล้วก็จะไปแล่ขั้นตอนแรกก็เราจะไปแล่ตัวเนื้อปลาให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็จะไปทอดนะทุกคนทอดเสร็จแล้วก็เราจะผัดเครื่องเคียงให้เรียบร้อยแล้วก็เอาเนื้อปลาใส่นะเมนูนี้อร่อยแล้วก็ลองเอาไปทำนะครับทุกคน คือวัตถุดิบที่จะทำปลาหางเหลืองพริกไทยดำนะทุกคนเตรียมปลาไว้เรียบร้อยเหลือปลาแล่อย่างเดียวนะ แล้วก็พริกไทยดำแล้วก็รากผักชีแล้วก็กระเทียมนะทุกคนเราก็สับเตรียมเอาไว้ประมาณนี้นะเตรียมมาให้เรียบร้อยนะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะทุกคน เครื่องเคียงนี่ก็จะมีเห็ดหอม หอมใหญ่ แครอทขิงซอยเป็นแผ่นแบบนี้นะแล้วก็พริกหวานสามสีนะครับทุกคน นี่ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็เราจะใส่ต้นหอมนะทุกคนต้นหอมแล้วก็เราจะหั่นต้นทอดประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เราเรื่องแล่ปลากันก่อนนะทุกคนแล่ปลาเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปทอดอีกนะครับผม ยังมีหลายขั้นตอนนิดนึงนะ ปลาได้มาแล้วก็ แม่ค้าขอเก็บไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็จะเลาะเอาแต่เนื้อนะ เนื้อสวยมาก เนื้อขาวทุกคนเนื้อขาวเนื้อสวย ปลาทะเลส่วนมากขี้มันจะน้อยมากๆเลยนะทุกคน เนี่ยการนี้ก็เราใส่กระมังเอาไว้เราจะไปทอดพร้อมกันนะ นี่ได้เยอะอยู่นะเนี่ย เราจะคลุกด้วยแป้งกรอบนิดนึงนะทุกคนคลุกบางๆนะ ดูเนื้อปลาเขาสดมากๆเลยทุกคนสดมากๆเลยนะ เนื้อปลานี่ก็คลุกแป้งบางๆนะทุกคนเราไปทอดนะครับผม น้ำมันร้อนแล้วก็ ทอดปลาก่อนนะ เนื้อปลาได้แล้วก็ช้อนขึ้นมาพักไว้ก่อนนะทุกคน แล้วก็จะไปผัดเครื่องปรุงนะ ปิดไฟเลย นี่ ได้ประมาณนี้เนื้อได้เยอะอยู่นะเนี่ย นี่ก็เราเริ่มติดเตาเลยนะครับโอ้ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะทุกคนใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ผัดเครื่องเคียงให้หอมหมดนะทุกคน แล้วก็ผัดพริกไทยดำกระเทียมรากผักชีให้หอมก่อนนะ หอมแล้วก็เราใส่เครื่องเคียงนะทุกคน บอกเลยเมนูนี้อร่อยมากๆเลยนะครับ ทุกอย่างได้ที่แล้วก็เราใส่น้ำเปล่านิดหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวได้รอบจีนนะรอบจีนนิดนึง เดี๋ยวใส่ด้วยปรุงรสนิดนึงนะทุกคนแล้วแต่ชอบนะแต่แค่นี้พอ รสดีประมาณ1ช้อนชานะ น้ำตาลทรายประมาณ1ช้อนชาเหมือนกันนะทุกคน น้ำมันหอย1ช้อนนะครับ ซอสฝาเขียวครึ่งกระบวยเล็กนะทุกคน เครื่องปรุงมีแค่นี้ง่ายๆนะ ต้นหอมที่เตรียมมาไว้ก็ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปให้หมดเลยนะ แล้วก็เนื้อปลาใส่ลงไปเลยนะทุกคน อย่างที่เรียบร้อยแล้วก็ปิดไฟเลยก็ใส่จานนะครับ แล้วก็ผักรองนิดหน่อย ผักรองหัวหน่อย แล้วก็กระหล่ำซอยวาง แล้วก็แตงกวามันเลี้ยนใส่นะทุกคน แล้วก็มะเขือเทศก็เลี้ยนใส่นะ แล้วก็เอาปลาใส่เลยนะทุกคน นี่ได้ประมาณนี้นะ เนื้อปลาที่เราผัดเอาไว้ก็ราดใส่เลยนะทุกคน แล้วก็ผักชีใส่หน้าไปหน่อยนึง นี่ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะทุกคนปลาหางเหลืองผัดพริกไทยดำนะ ทำง่ายอร่อยด้วยลองเอาไปทำดูนะครับทุกคนน่ากินมากๆเลยนะเนี่ย โอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะ ก่อนจะลาจากก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องนี้นะทุกคนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย